ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ นี่ผมนนท์ นันทวัฒน์นะครับ ผมเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ ว่าอีมาหลอนเบี้ยน้องสักหิดแล้วว่ามัน
Surprise, motherfucker.
อ๋อ นี่พี่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ชอบหลอนเบี้ย นี่พี่เป็นมืออาชีพไหม
ผมนี่แหละแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ มืออาชีพเลย ไม่ทราบว่าในบัญชีน้องมีเบี้ยอยู่กี่บาทได้น้อง
มีอยู่ 300 ครับพี่
300 เนาะ มีอยู่ 300 ใช่ไหม พันนี้ก็ได้ น้องโอนมาให้บังสัก 300 ก็ได้
พี่ 300 พี่ยังเหี่ยวอีกเหรอ
ละ 300 ก็เอาครับผม 20 บาทก็เอาเนาะ
คือว่านี่ 300 นี่นะ ผมเก็บไว้เป็นค่าเทอมพี่ ที่จริงค่าเทอมมันนั้น 1,500 พี่ ผมไม่ไปตี ไม่ใช่พี่ ผมไม่ไปให้ค่าเทอมพี่
อ๋อ จ่ายค่าเทอมแล้วเนาะ
แล้วผมยังขาดอีก 1,200 พี่ ผมเครียดมากเลยตอนนี้ นี่ผมจะโดดตึกตายแล้วพี่ ที่ผมอยู่ที่ระเบียงนี่พี่
น้อง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ ค่อยๆ แหลงกันก่อน ค่อยๆ แหลงเนาะ เดินหลบเข้ามานั่งในห้องก่อน ตากแอร์ให้เย็นๆ ก่อน
แอร์ผมเปิดไม่ได้พี่ ค่าไฟผมโดนตัด
ฮะ ค่าไฟถูกตัดแล้วเออน้อง
ชีวิตมันรันทดมากเลยพี่ ผมจะโดดฆ่าตัวตายแล้วพี่ ผมจะขึ้นระเบียงแล้วพี่
อย่าคิดมาก อย่าคิดมากน้อง ส่งเลขบัญชีมา เดี๋ยวพี่บ่าวจัดการให้
พี่ คือว่าผมเกรงใจนี่พี่
ไม่พรือน้อง ไม่พรือ ไม่พรือ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ คนใต้ใจเต็มช่วยกันอยู่แล้วน้องบ่าว ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ โอเค โอเค เอางั้นเดี๋ยวพี่บ่าวขอไปหลอนเบี้ยคนอื่นก่อนละ หลอนทั้งวันเลยวันนี้ จ่ายน้องนู้นไป 1,500 จ่ายน้องนั้นไป 1,400 จ่ายน้องนี้ไป 1,300 แล้ว โดยยิ่งหลอนเบี้ยยิ่งหมดว่ะ
ซื้อมือถือครั้งใดตรงไป <laughs> หรือโทรไป